งานเข้าแล้วเมื่อยักษ์ใหญ่ซาอุสนคว้าโมซาลาห์อีกครั้งซัมเมอร์นี้ ความเคลื่อนไหวโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดาวยิงทีมชาติอียิปต์ของหงส์แดงลิเวอร์พูลที่เคยตกเป็นข่าวกับอัลอิติฮัดเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาก่อนที่กระแสดังกล่าวจะเงียบไปเพราะเอเย่นส่วนตัวยืนยันว่านักเตะในความดูแลยังอยากอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลต่อ กระทั่งล่าสุดในเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ ที่ลิเวอร์พูลบุกไปเสมอเชลซี หนึ่งต่อหนึ่ง ซึ่งมีจังหวะที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ถูกเปลี่ยนตัวออกไปในครึ่งหลังซึ่งแข้งทีมชาติอียิปต์รายนี้ดูจะมีสีหน้าท่าทางที่ไม่พอใจสักเท่าไหร่ จากนั้นรูดีกาเลตตินักข่าวชาวอิตาเลียนรายงานว่าอัลอิติฮัดได้กลับมาพร้อมล่าตัวซาลาห์อีกรอบโดยสอบถามความเป็นไปได้ที่จะดึงตัวหวังจะนำไปเล่นร่วมกับคาริมเบนเซม่าและฟาบินโญอดีตเพื่อนร่วมทัพหงส์แดงซาลาห์ยังมีสัญญาเหลืออยู่กับลิเวอร์พูลจนถึงช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า โดยซีซั่นที่ผ่านมายิง สิบเก้า ประตู สิบสอง แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกพาทีมจบอันดับ ห้า ได้สิทธิ์ไปเล่นศึกยูโรปาลีกเท่านั้น